สวัสดีเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่สดใส ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆเฮงปังๆนะคะ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใส ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะให้ไปโหลดค่ะเพื่อนๆอะไรม้วนๆเห็ดไปเลยแม่หน่อยก็ยังเห็ดอ้าววันนี้แม่หน่อยกลับมาก็มาทำต่อเหมือนเดิม เคยพักรักษาร่างกายแล้วคิดถึงเพื่อนก็มาทำต่อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆทำไปเลยค่ะ คิดถึงนะคะเพื่อนๆยายหน่อยคิดถึงค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาวิเอา
เอ้ยบอกไม่ก็ดูยาย
อืมบ้านไกลมาไว้บ้านไกลมาสักมาสวย
บ้า
ไม่ได้ว่าไปได้กัน
นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ย้ายหน่อยได้ดิ
นี่ค่ะส่วนบ่ค่อยมีเวลาปานใด
เออยากหลายยากคือตายเห็นเนาะเออ
เดี๋ยวก็งานร่วมงานร่วม ต่อไปนี้งานร่วมประจำนี่ทั้งองค์ขมนตรีสิมา
พ้นสิมามือใด
บ่ยี่แปดคือยี่ ทลุศาสตร์
สวัสดีค่ะเช้าวันอังคารที่สดใสค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณแม่บ้านนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้คุณแม่บ้านแพ้ยายหน่อย
มานิ่งนะคะมานิ่งทุก
วันนี้ค่ะ
คน
หน้าหนาวแล้วขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าปังๆนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่สดใสขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแม่หน่อยมาสวัสดีแม่หน่อยคิดถึงนะคะเพื่อนๆคิดถึงเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อแม่นบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแม่หน่อยก็คิดถึงเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนทำคลิปเดียวเยี่ยมปัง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 นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใส <laughs> เมื่อหน่อยแม่ถึงที่ทำงานแต่เช้าเลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูคิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะเพื่อนๆขอให้คลิปเดียวเยี่ยมปังๆนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไปใส่มาจ้า ไปเบิดมือเฮ็ดเวียกนี่เด้อ เฮ็ดเวียกนี่เด้อจ้า ไปทั้งวันไม่เคยทำงานล้างถ้วยล้างชามเลยนะคะ
แล้ว
มาล้างถ้วยล้างชามจักเสียไปมือเบิดเว้นจมคักงึดคักบ่
จมดีหลาย จมดีดี
โอ้ข่อยก็งึดงึดมาล้างถ้วยล้างชามจักเสียพี่น้องเอ้
ล้างแล้วจ้าล้างถ้วยล้างชามแล้วจ้า
ย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใส ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ทุกคน ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สบายค่ะเด้อเหตุงานนี่เด้อจ้าเด้
ค่ะ
อ
สำบายค่ะค่ะ
อันนี้เฮียงสบายค่ะนี่พุ่นนะ
สบายค่ะค่ะโอ้
ป้า อยู่ในห้องแอร์บ่จ้าแอร์ก็เย็น
แอร์ก็เย็นค่ะ
คักนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันหยุดที่สดใสขอให้ทุกคนมีความสุขกันอีก เอ้า จ้าเอ สวัสดีค่ะพบพ่อกันอีกแล้วค่ะช่องยายหน่อยสายห้าคุณผู้จบผู้งามคุณต่อแต่สาวงามจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขส่งพลังใจพลังบวกให้กันทุกคนขอให้ทุกคนตอนนี้ผู้ใดกระเหลียวเบิ่งแล้วว่ายายนี่เฮ็ดหยัง เพื่อนๆตัวนี้เขาบอกว่าข่อยเป็นบ้าหมดเลยดิ แต่หัวเนาะเราไปดูกันว่าในเนื้อหาตรงนี้คลิปตรงนี้แม่หน่อยมีอะไรบ้างไปดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากกันค่ะทุกคนไปชมกันอันแอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันหยุดที่สดใส แม่หน่อยมาสวัสดีตอนเช้าค่ะตื่นกันหรือยังเนาะค่ะตื่นนะคะ สงสัยเท่าแล้วค่ะเพื่อนๆแม่หน่อยนอนบ่หลับลูกตาเศร้าๆเหมือนกับเพื่อนๆคิดถึงทุกคนนะคะขอให้วันหยุดมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันหยุดที่สดใส ตื่นไปเนาะค่ะแม่หน่อยตื่นแล้วตื่นตาตีสองพุ่นค่ะเพื่อนๆนอนกับบ่หลับสงสัยเฒ่าเอาความสดชื่นบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆเมืองไกลขันบ้านแม่หน่อยเด้อค่ะไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากนะคะ
เราที่
สองแก้ว
เราอยู่ตอนที่ เรามีใส่ รอที่ เรามีรอที่สี่ เวลาบ่ายสอง
ใช่ที่แบบเนี่ย
ไม่ใช่ของเราเป็นวันที่ห้า
ไปดู YouTube
เวลาสามนาฬิกาตามบริษัท รหัสผู้ส้มหกสามหกหนึ่งห้าหกแปด สามารถเลือกกระเป๋าได้ลงไป ให้ลูก
ไม่
ให้ ให้เพื่อนทุกคนเข้าไป ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนเสร็จแล้วให้เพื่อนๆ ถ้าเริ่มแต่เช้าครั้งที่สองเก้าสองห้าหกเจ็ด แล้ว ตัวแทนห้อง หนึ่งแปดห้านอนห้องเจ็ดแล้วก็ให้คุ้มกันกระเป๋า
โอ้ จั่งใดน้อค่ะ คือได้ขี่มอไซค์เนาะค่ะมื้อนี้น้อ
โอ้ ยมื้อนี้อ่านนี่แหละ ชีวิตมีขึ้นมีลง <laughs> มายับเข้ามาใกล้ๆมัน โอ้ย อัน เพิ่นไปอบรมสัมมนา
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเอากดออกรวดบัดนี้